เรื่องจริงหรือแค่เกม ในเกม ninety-nine Nights in the Forest เก้าสิบเก้า คืนในป่า ว่ากันว่ามีเด็กๆ สี่ คนที่หายตัวไปในป่า ไม่มีใครหาตัวพวกเขาเจอ เรื่องนี้เป็นเรื่องจริง เด็กๆอายุ สิบสาม เก้า สี่ ขวบ และ สิบเอ็ด เดือนกำลังเดินทางนั่งเครื่องบินไปกับคุณแม่ แต่แล้วเครื่องบินกลับตกลงในป่าอเมซอน คุณแม่และผู้ใหญ่ในเครื่องทั้งหมด ชีวิต เด็กๆ จึงต้องพยายามเอาตัวรอดในป่าเพียงลำพัง ข้อ สอง เด็กๆ ต้องเอาชีวิตรอดในป่าถึง เก้าสิบเก้า คืน จริงหรือเปล่า หลังจากที่เครื่องบินได้ตกลง เด็กๆทั้ง สี่ ต่างต้องเอาชีวิตรอดในป่ากันเพียงลำพัง พวกเขาทั้งหาผลไม้ในป่ากิน แล้วก็ตกปลากินดิบๆ คนในประเทศทั้งฝั่งทหาร ทั้งฝั่งชาวพื้นเมือง ช่วยกันตามหาเด็กๆทั้ง สี่ นั้น ในป่าอเมซอนที่เต็มไปด้วยสัตว์ดุร้ายอันตราย และยังมีเหล่ากลุ่มคนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องผิดกฎหมายอยู่ในป่านั้นอีกด้วย พวกเขาจึงต้องใช้เวลามากถึง สี่สิบ วัน ในการตามหาตัวเด็กๆจนเจอ เพราะฉะนั้นเรื่อง เก้าสิบเก้า คืนจึงเป็นเรื่องแต่งขึ้น เรื่องจริงคือ สี่สิบ วัน แต่ก็ถือว่าเก่งอยู่ดีเนาะที่เด็กๆสามารถเอาตัวรอดกันได้ สี่สิบ วันในป่าเพียงลำพัง ข้อที่ หนึ่ง แล้วมีปีศาจกวางมาลักพาตัวเด็กๆไปจริงหรือเปล่า ในความเชื่อพื้นเมืองของประเทศโคลัมเบีย เขาเชื่อกันว่าในป่ามีภูตพรายอาศัยอยู่ ที่เขาสามารถแปลงร่างเป็นมนุษย์และคนได้ ทีมค้นหาใช้เวลาหาตัวเด็กๆมากถึง สามสิบเก้า วัน แต่หาตัวไม่เจอเลย เพราะว่ากันว่าระหว่างภารกิจค้นหานั้น ในตอนกลางคืน พวกเหล่าทหารและเหล่าชาวบ้านรู้สึกได้ถึงพลังงานบางอย่างที่เดินอยู่รอบๆตัวพวกเขา แถมแม้แต่อุปกรณ์ของพวกพี่ทหารก็ทำงานผิดปกติ ดูไม่น่าเชื่อเลยว่าเหล่าพี่ทหารเองก็เชื่อเรื่องเหนือธรรมชาติเหมือนกัน แปลว่าของในป่านั้นอาจจะแรงมากๆก็ได้นะเนี่ย คืนนั้นเขาจึงตัดสินใจทำพิธีกรรม เพื่อขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เปิดทางนำทางให้หาเด็กๆจนเจอ และหลังจากวันที่ทำพิธีกรรมเพียงหนึ่งวัน เรื่องปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้น เหล่าทีมคนพื้นเมือง หาเด็กๆจนเจอ แม้จะมีเรื่องลี้ลับมากมายระหว่างภารกิจค้นหา แต่ในชีวิตจริงไม่ได้มีปีศาจกวางมาลักพาตัวเด็กๆไปเหมือนกับในเนื้อเรื่องของเกม เรื่องนี้จึงเป็นเพียงเนื้อเรื่องเกม แล้วคุณล่ะ เคยเล่นเกม ninety-nine Nights in the Forest เก้าสิบเก้า คืนในป่ากันหรือยัง ข้อมูลในคลิปนี้เจมินอ้างอิงมาจากสารคดีใน Netflix ชื่อเรื่องว่า The Lost Children เด็กๆที่หายไป อย่างที่ได้เล่าไปเลย เรื่องราวบางส่วนถูกเอามาสร้างเป็นเกม ninety-nine Nights in the Forest ด้วย คลิปหน้าอยากให้เจมินมาเล่าเรื่องอะไรกันต่อ คอมเมนต์บอกเจมินได้นะ